You got me like.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับ Pony Slot อีกเช่นเคยนะคะเพื่อนวันนี้นะคะ Pony อยู่ที่หน้าเกมของค่าย พี จี นะเกม Queen of Bounty นะก็มาลองดูนะเพื่อนว่าจะรอดหรือเปล่านะเพื่อนใครนะที่อยากจะลองดูมาลองดูได้เลยนะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะคะเพื่อนอย่าลืมนะคะมาชมคลิปของ Pony นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นของ Pony Slot นะเพื่อนโอเคนะคะได้เลยเสียง Pony ไม่ซีเรียสนะคะขอแค่มารีวิวให้ดูนะคะเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดนะคะเพื่อนควรใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อมาเพื่อนเดี๋ยวกดเข้าไปในเกมกันเลยนะคะ ขอปรับ bet ก่อนแปดบาท มาดูที่สามขีดนะคะเพื่อดูตารางการจ่ายเงินรางวัลนะคะจะมีสัญลักษณ์ scatter สัญลักษณ์ตัว Y แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆตามภาพเลยจะมีตัวคูณนะเพื่อนแล้วก็ scatter สามตัวนะคะถึงจะเข้า free spin ได้นะเพื่อนลายเดิมพันนะคะมีถึงยี่สิบลายเดิมพันนะเพื่อน ก็ประมาณนี้นี่แหละนะอืมมาหมุนไปเลยนะเพื่อนทุนพันห้านะเพื่อนอ่ะใครก็บอกว่าทุนเยอะไปหน่อยนะเพื่อน ก็ เล่นได้หมดนะทุนน้อยทุนเยอะแต่ลองสตาร์ทดูสักสามร้อย ลองสตาร์ทเล่นดูสักสามร้อย ได้เงินรางวัลแน่นอนนะเพื่อน ได้เงินรางวัลจากเกมที่เราเล่นแน่นอนนะเพื่อนใครนะคะอยากจะให้โพนี่นะคะรีวิวเกมตัวไหนนะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะเพื่อนโอ้ยแผนที่เพื่อนขาดช่องนี้ช่องเดียวนะ เสียดายเหมือนกัน สวยได้มา โอ้โหสามสิบหกบาท โอ้โห นานๆเล่นทีนะเพื่อนเกม Queen of Bounty เนี่ย ปกติน่ะจะไปมั่วแบบว่าเกมพวกเคียวเอาไปอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนอุ้ยดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้สิบบาท ขอปรับ bet แล้วกัน bet สี่สิบ มา เออดอกนี้ได้ห้าสิบบาทไว้เฮ้ย ทุนเราเยอะเราก็ต้องเล่น bet สูงนิดนึงนะเพื่อนถ้าทุนน้อยโอ้ยสตาร์ทสี่บาทพอนะสี่บาทเล่นไล่ bet ขึ้นไล่ bet ลงเอานะ อุ้ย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  โอ้ยสิบสองบาท คุ้มไหมเนี่ย โอ้ย สามสิบ โอ้โหย หืม สี่สิบบาท เออเพื่อนๆกำไรเราอยู่ไหนวะเนี่ยเล่นจนจะหมดตังค์อยู่แล้วเนี่ย ห้าสิบ โอ้โห สิบหกบาท ตายแล้ว เกลือคัก เฮ้ย เฮ้ย เอ้า บัดนี้ อื้อหือ เสียดายว่ะ เข้าหน่อยก็ดีนะ
Nice.
อันนี้เล่นไม่เข้าเลยนะเพื่อน โอ้โห อันนี้เล่นแบบดื้อๆแบบไม่เข้าเลยนะ กำไรไม่มีแล้วนะเพื่อน เล่นจนทุนหมดแล้วก็ว่าได้นะ
Nice.
โอ้โห โอ้โห ตายแล้ว
Nice.
ตายแล้ว
Excellent.
ตายแล้ว เกลือละ
Nice.
เกลือแบบสุดๆไปเลยเพื่อนๆ โอ้โห ดอกนี้สี่สิบ
Nice.
เออ
Excellent.
เออ สี่สิบแปดบาท โอ้ย เจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอกนี้บิ๊กวิ่งไปนานเพื่อน แปดร้อยเก้าสิบบาท เออ ก็พอได้อยู่ อื้อหือ
Nice.
เออ
Excellent.
เออ
Come on.
โอ้โห มา เบ็ดห้าสิบไป กระตุ้นเงินรางวัลหน่อย ดอกนี้ยังไงห้าสิบ
Nice.
อื้อหือ ยังไง ดอกนี้ห้าสิบเจ็ดบาท
Nice.
โอ้โห เกลือจัด มาแม่ แจกหน่อย เออ เข้าบอ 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 เข้าเสยนานเพื่อน เบสห้าสิบ จัดไป จัดไป นานเพื่อน โอ้โห เลือกเอาอะไรดี คูณสิบสปินไป คูณถึงยี่สิบ สิบ spin เกลือบ่เกลือและ อุ้ยดอกนี้สี่ร้อยห้า เออ เอาดี เอาดี เอาดีพันเก้าเอาดี ดอกนี้ จัดไป big win สวย โอ้โห พันเก้าร้อยนะแปดสิบเจ็ดบาทเพื่อน อีกเจ็ด spin มันมา โอ้โห มีแฮงขึ้นเลยเยอะเลยไหม มีแฮงขึ้นเยอะเลยนะคะ โอ้โห เสียดายเว้ยเฮ้ย โอ้โหสองร้อยสิบเจ็ดบาท แผนที่ ไป โอ้โห เอาหน่อยเพื่อน ขอหนักๆ bet ห้าสิบถึงขนาดนี้แล้วต้องขอหนักๆนะ อือหือสามร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้โห โอ้โห ไม่แจกไม่เป็นไร กำไรเรียบร้อย สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทเพื่อน โอเคเพื่อนก็ได้กำไรที่เรียบร้อยนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะเพื่อน ใครนะที่สนใจอยากจะให้รีวิวเกมตัวไหน อยากให้ลองเล่น bet เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลย เดี๋ยวอย่าอย่าลืมนะเพื่อน ก่อนจะจากลาอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โพนี่ด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย